เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเป็นที่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้าน พื้นที่กว้างขวางเลยนะครับ หลังนี้ มีที่เหลือเยอะปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้เยอะ เอกสารสิทธิ์ถูกต้องครบถ้วนนะครับ มีพื้นที่เหลือๆทีเดียวตัวบ้านครับมี สามห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงพร้อมกับโรงจอดรถ อากาศดีร่มรื่นครับเงียบสงบเป็นส่วนตัวแต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวน้ำไฟพร้อมเข้ามาจากถนนใหญ่แค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองห่างถนนสุขุมวิทสองร้อยเมตรครับ ห่างทะเลหาดแม่ลำพึงสองกิโลครึ่งเท่านั้นเองครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวห่างตลาดผลไม้ตะพงแค่ห้ากิโล กับราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบสามตารางวา แปลงนี้อยู่ตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ